สองคนนั้นโยนตามช่อง อีกคนหนึ่งมอง เห็นแต่โคลนตม ส่วนอีกคนที่สายตาแหลมคม มองตรงไหนอย่างไรก็เห็นแต่ดวงดาวแพรวๆ Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับ ทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ แล้วก็ที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข 99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกัน เข้ามาทำความรู้จักกันทาง LINE หรือว่าทำข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาละนะครับวันนี้ก็อีกหนึ่งวันนะครับที่ผม Nakarin มีดหมอก็ได้มีโอกาสนะครับเข้ามานั่งทักทายเข้ามานั่งพูดคุยเข้ามานั่งสนทนานะครับนะ กับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะ อย่าลืมนะครับหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมเมื่อท่านชมแล้ว หากเห็นว่านะครับในแต่ละคลิปในที่โอนะครับนะดูแล้วมันเกิดประโยชน์นะครับมันมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยกันนะครับถ้าเป็นอย่างนั้น ก็อย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ หรือว่าหากท่านไหนที่เมื่อชมแล้วนะครับท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไร ก็อย่าไปเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยนะครับเอาไว้นะก็หมายความว่าติดตรงไหนให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ ให้ท่านกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะครับนะ เบอร์ 0863291496 นะครับในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านนะ ยกเว้นเพียงคำถามเดียวและคำตอบเดียวนะครับก็ที่ขออนุญาตเอาไว้ก็จะไม่ได้ตอบให้ท่านนั้นก็คือในเรื่องของเกแท้นะ ก็เนื่องจากว่ามันเป็นคำถามมันเป็นคำตอบนะครับนะฟังดูผิวเผินดูว่าเหมือนจะดีนะ ฟังดูแล้วเหมือนว่าจะดีแต่เมื่อตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับนะ ก็ขออนุญาตก็จะไม่ตอบไปแล้วกันนะก็คงไม่ว่ากันนะครับนะ ก็เอาละครับวันนี้นะครับก็จะทำเวลานะครับประมาณสัก10กว่านาทีนะครับนะ จะได้นำเอาเขาเรียกว่ามีดนะครับนะ ก็คือ หลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลของเรานะครับมาให้ท่านได้รับชมนะครับที่สำคัญนะครับนะก็ที่ท่านเห็นอยู่เป็นพระรูปหล่อกุแตกนะครับนะ วัดพนมลอกนะก็อยู่ในเขตอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ของเรานี่แหละนะ หากท่านไหนนะครับที่ ก็คือ ชมแล้วนะครับเมื่อท่านสนใจนะครับนะเกี่ยวกับพระกุแตกนะ พระพนมลอกนะครับก็คือกุแตกเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับนะ เป็นหลวงพ่อเดิมนะ ก็คือหากท่านดูแล้วท่านมีข้อสงสัยอย่างไรก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามนะครับนะเพิ่มเติมได้เข้ามาได้ที่เบอร์ 086 329 1496 ได้ นะเบอร์ 086 329 1496 นะครับก็สอบถามกันเข้ามาเลยนะครับนะหรือหากท่านไหนที่ อยากจะขอเช่าบูชานะครับก็ยินดีที่แบ่งนะครับนะ ผมก็พอมีบ้างว่ากันง่ายนะครับพอที่จะแบ่งปันกันไปใช้นะว่ากันง่ายนะ เป็นพระกุแตกนะครับ วัดพนมลอกนะอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์นะครับหลวงพ่อเดิมนะ อย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นฐานนะครับเป็นฐานสูงนะหน้าฝรั่งนะ ก็เป็นพิมพ์นะครับนะ รูปหล่อฐานสูงว่ากันง่ายนะครับแต่ก็พิมพ์หน้าฝรั่งนะ อันนี้ก็นะครับส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับก็สามารถที่จะ ติดต่อสอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้นะครับนะเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะ ก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับเอาละครับวันนี้ก็จะได้นำเอาเป็นนะครับเป็นมีดเล่มนี้นะ มีดหลวงพ่อรุ่งนะครับวัดหนองสีนวลนี่นะ นะครับเป็น มีดเก่านะครับในยุคต้นๆของท่านนะ มองดูฝักนะครับก็เก่าๆนะครับนะก็แม้จะเป็นเชือกนะเป็นเชือกที่รัดเอาไว้นะครับนะ แล้วก็ส่วนกันก็ เป็นอลูมิเนียมนะครับนะเป็นขาปินโตเก่าว่ากันง่ายนะ เราพูดถึงหลวงพ่อรุ่งนะครับก็เป็นพระเกจินะครับที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับนะที่สำคัญนั้นถ้าท่านเป็นพี่ลูกพี่ลูกน้องนะครับกับหลวงพ่อเดิมนะ ก็ซึ่งหลวงพ่อเดิมท่านก็ได้มา เรียกว่า สร้างได้มาพัฒนานะครับมาเป็นประธานสร้างโบสถ์สร้างศาลาการประเรียนนะครับนะมาช่วยพัฒนาวัดหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลจงเกิดความเจริญรุ่งเรืองขึ้นมานะครับจนถึงในยุคปัจจุบันว่าง่ายๆนะ นี่นะครับเป็นมีดที่ หาได้ยากนะครับต้องบอกเป็นมีดที่หาได้ยากนะพูดถึงหลวงพ่อรุ่งนะครับก็เป็นที่ทราบกันดีนะ เป็นพระเกจิเป็นพระอริยสงฆ์นะครับที่มีความเมตตานะครับนะ ให้กับชาวบ้านเรียกว่ามามากมายเลยทีเดียวนะครับนะ ที่สำคัญในทางด้านมีดหมอเนี่ยท่านเป็นผู้ปฐมฤกษ์นะ นะครับนะ ในเรื่องของมีดหมอนะพูดถึงมีดหมอเนี่ยก็ท่านทำก่อนหลวงพ่อเดิมนะครับมาหลายปีอยู่นะ หลวงพ่อเดิมท่านสร้างเอาไว้มีดนะครับในยุคแรกๆเลยนะครับของท่านก็เริ่มตั้งแต่ปีพ.ศ. 2450 เป็นต้นมานะ อันนี้ถือว่าเป็นมีดยุคต้นของท่านนะครับนะส่วนมีดหลวงพ่อรุ่งนี่ท่านสร้างก่อนปีพ.ศ. 2450 อีกนะครับนะ เรียกว่ามีอายุเป็นร้อยกว่าปีนะ จากวันนั้นมาถึงวันนี้นะครับนะก็ เรียนท่านแบบนี้นะครับนะ ที่สำคัญนะครับเป็นมีดที่นี่นะครับนะ ด้ามไม้แกะนะ ไม้ที่แกะเนี่ยก็เป็นพญางิ้วดำนะ นี่ครับแกะเป็นพ่อปู่ฤาษีนะครับนะ นี่นะเป็นแกะลายเป็นพ่อปู่ฤาษีนะ เป็นด้ามไม้แต่ด้ามไม้ไม่ธรรมดานะครับแกะลายพ่อปู่ฤาษีเนี่ยถือว่า เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์นะครับก็เต็มไปด้วยความเข้มขลังว่ากันง่ายนะ เอาล่ะนะครับพอเราชมในส่วนของภายนอกไปแล้วนะครับทีนี้ก็ลองมานะเดี๋ยวขออนุญาตจะซูมให้ท่านได้เห็นนะครับก็คือ ในส่วนของภายในนะ นี่นะครับนะก็ พอชักใบออกมานะครับก็จะเห็นเต็มไปด้วยในเรื่องของคราบไคลที่สำคัญนั้น เต็มไปด้วยเขาเรียกว่าตะกรุดนะครับนะบนสันมีดเล่มนี้นะ นะครับเป็นมีดสามกษัตริย์นะเป็นตะกรุดสามกษัตริย์ว่ากันง่ายนะ นี่นะครับก็ ให้ท่านได้ดูให้ท่านได้ชมนะครับเดี๋ยวซูมได้อีกนะครับซูมได้อีกสัก นะอันนี้เต็มที่แล้วนะครับนะเต็มที่แล้วนะ มีดแต่เล่มนะครับส่วนใหญ่เวลามาทำคลิปเนี่ยผมจะเน้นซูมนะ ก็เนื่องจากว่าต้องการให้ท่านเห็นเนื้อในนะครับให้เห็นรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของเหล็กนะ เราไม่มีอะไรที่ต้องมาปิดบังกันไม่มีอะไรที่ต้องมาปิด หมกเม็ดกันนะครับนะต้องการ ให้ท่านผู้ชมเป็นผู้ที่เลือกนะครับนะเป็นผู้ที่เลือกนะ หากท่านไหนต้องการที่จะเช่าหาบูชาอะไรต่างๆพวกนี้นะครับก็ จะได้ดูแล้วก็จะได้ไปเขาเรียกว่าหมดเขาเรียกว่าข้อสงสัยนะ เมื่อชักใบออกมานะครับก็ให้ท่านเห็นนะครับในส่วนของภายในของฝักนะ นะครับนะส่วนฝักก็ ข้างนอกเราเห็นเราก็ว่าเก่าอยู่นะแต่ข้างในนั้นก็คือเก่ายิ่งกว่านะครับนี่นะก็ นะเรียกว่างดงามมากเลยทีเดียวนะครับเอาละนะครับพอเราชมในส่วนของภายในไปแล้วก็ขออนุญาตนะครับจะวางในส่วนของ ฝักเอาไว้นะครับนะที่นี้ก็ลองมาดูนะในส่วนของ ใบ มีดเล่มนี้นะครับนะ ที่ท่านเห็นอยู่นะครับจะเป็นเสมานะครับนะใบโพเต็มใบนะ นะครับนะแล้วก็จะ เป็นเขาเรียกว่า เป็น ลายเขาเรียกว่าเถาวัลย์กนกนะ เป็นลายเถาวัลย์กนกนะครับนะและที่สำคัญบนใบมีดนั้นก็จะเต็มไปในเรื่องของคราบไคลนะ เต็มไปด้วยความเป็นธรรมชาตินะครับเต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์นะเต็มไปด้วยความเข้มขลังนะ ที่สำคัญนะครับมีดที่ได้มาแต่เล่มนั้นนะครับเรียนท่านตรงๆว่ามาแบบไหนนะครับก็คือจะอยู่แบบนั้นนะ ผมหน้าที่ของผมคือจะรักษาความเดิมๆนะครับนะความเดิมๆนะ แล้วก็ถ้าจะเพิ่มเติมไปสักนิดหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของชโลมน้ำมันนะ มีทุกเล่มนะครับถ้าคนใช้เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะ ดูแลบำรุงรักษาเป็นอย่างดีนะ นะครับนะมีดแต่เล่มนั้นนะครับก็ล้วนแต่ว่าได้ผ่านการคัดเลือกได้ผ่านการคัดกรองจากประสบการณ์ตรงของผมมาเป็นอย่างดีนะ ก็ไม่รู้ผมมองก็ว่านะครับนะผมว่าผมคัดดีที่สุดนะครับนะ แต่เล่มไม่ใช่ว่าจะ ยังไงก็จะเอามานะครับไม่ใช่นะครับนะ ต้องเลือกทุกเล่มเลยนะครับต้องคัดทุกเล่มเลยนะ ต้องเรียนอย่างนั้นเลยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นมีดชำรุดหรือว่าโยกคอนอะไรต่างๆพวกนี้จะไม่ได้รับเข้ามาเด็ดขาดนะครับก็เนื่องจากว่าผมเองไม่ต้องการที่จะเอามาแล้ว ไม่ต้องการมาเสริมเติมแต่งนะครับนะต้องการมีดสภาพค่อนข้างสมบูรณ์นะค่อนข้างดีว่าง่ายๆนะ อย่างนั้นเลยนะครับนะ ก็จะเรียนทุกท่านเอาไว้อย่างนั้นนะครับนะ ก็ล้วนแต่ว่าได้ผ่านการคัดเลือกผ่านการคัดกรองนะครับมาจากประสบการณ์ตรงของผมมาดีแล้วล่ะนะ ส่วนท่านจะมองเห็นเป็นแบบไหนอย่างไรก็อยู่ที่ตัวท่านนะครับเราคงไม่สามารถที่จะไปบังคับนะครับให้ทุกท่านเห็นเหมือนกันคิดเหมือนกันทำเหมือนกันนะ มันก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะเรื่องของการมองนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญนะเขาบอกว่าคนจะได้ของดีไม่ดีไปไว้ในครอบครองนะ การมองถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับจึงมีคำกล่าวอยู่ว่าสองคนนั้นโยนตามช่อง อีกคนหนึ่งมองตรงไหนเท่าไหร่ก็จะเห็นเป็นแต่โคลนตมส่วนอีกคนที่เขามีสายตาที่แหลมคมนะ ไม่ว่าเขาจะมองมุมไหนตรงไหนอย่างไรก็จะเห็นเต็มไปด้วยดวงดาวแพรวๆไปหมดเลยนะ อย่างนี้เป็นต้นนะครับนะ ที่สำคัญนะครับเวลาเข้ามาดูเวลาเข้ามาเยี่ยมชมนะครับต้องเป็นผู้ที่ท่านต้องเป็นผู้เลือกนะครับนะไม่ใช่ผม อาจจะต้องมาเลือกให้นะครับนะ ท่านต้องเป็นผู้เลือกนะครับก็หมายความว่าเลือกสิ่งที่ดีแล้วก็มีประโยชน์ไปไว้ในครอบครัวนะครับนะ ท่านต้องเป็นผู้เลือกเองนะครับจึงมีคำกล่าวอยู่ว่าเขามีสิ่งเลวบ้างนั้นก็ช่างหัวเขา แต่จงเลือกเอาสิ่งดีๆที่เขามีอยู่จะเป็นประโยชน์กับโลกบ้างนั้นยังน่าดู สิ่งที่ชั่วก็อย่าไปรู้ของเขาเลยและจงมองหาสิ่งดีดีเพียงส่วนเดียว อย่ามัวเที่ยวมองหาสหายเอ่ยเหมือนเที่ยวมองหาหนวดเต่านั้นตายเปล่าเอ่ยฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริงนะประมาณนี้เลยนะครับนะ นะก็นะครับนะ วันนี้นะครับท่านต้องเป็นผู้เลือกนะครับเป็นผู้ที่คัดสรรอีกรอบหนึ่งว่ากันง่ายนะครับผมก็ถือว่าเป็นตะแกรงชั้นแรกๆนะ ส่วนพอได้มาแล้วนะครับท่านก็ต้องทำหน้าที่นะครับเป็นตะแกรงนะ พยายามล่อนนะครับนะ เอาสิ่งที่ใช่ไปใช้งานเท่านั้นนะครับสิ่งที่มันไม่ใช่ก็ไม่จำเป็นต้องเก็บไปนะ แม้กระทั่งคำพูดของผมนะครับบางครั้งบางคราบางคำนะอาจจะพูดผิดไปพังไปบ้างประมาณนี้นะครับนะ อาจจะใช้คำพูดนะพูดไปแล้วไปกระทบกระทั่งนะครับความรู้สึกดีๆของท่านนะครับถ้าเป็นอย่างนั้น ผมก็ต้องกราบขออภัยนะครับมาไว้ที่นี้ด้วยนะมาณที่นี้ด้วยนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งก็คงจะไม่ว่ากันนะครับนะคงจะให้อภัยกันนะคนไทยด้วยกันว่ากันง่ายนะครับนะ คงไม่มีใครคนไหนหรอกนะครับที่นั่งทำงานใช้เวลายาวๆ พูดยาวๆนะครับนะมันจะถูกทุกคำนะผมว่ามันมีพลั้งไปบ้างผิดไปบ้างว่ากันง่ายนะแต่ก็อย่าไปถือสากันนะครับนะ ก็เป็นอันว่านะครับอะไรที่มันผิดไปพลั้งไปหรือว่าคำไหนที่พูดไปแล้วมันได้เกิดประโยชน์นะครับก็ไม่จำเป็นต้องเก็บไปนะถือว่าเป็นขยะไปแล้วกันนะครับทิ้งไปได้เลยนะ ท่านเท่านั้นแหละจะเป็นผู้เลือกนะครับนะ เรามองหาสิ่งดีๆว่ากันง่ายนะเราไม่ใช่มามองหาของไม่ดีว่ากันง่ายนะครับถ้าไม่ดีก็ไม่จำเป็นต้องเอาไปนะ เมื่อตัดสินใจไปแล้วนะครับเมื่อ มองว่าใช่แล้วก็ตัดสินใจตูมไปได้เลยนะครับเมื่อตัดสินใจก็อย่าไปนะถ้าไม่จำเป็นอย่าไปปรึกษาใครนะครับจริงๆการปรึกษาเป็นเรื่องที่ดีนะ แต่ก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับหากท่านไปปรึกษาคนไม่รู้ลึกคนไม่รู้กว้างนะคนไม่รู้จริงขึ้นมานะพูดง่ายไปปรึกษาคนไม่เป็นนะ อันนี้ก็จะทำให้ท่านนั้นสูญเสียแรกเลยนะครับนะที่ท่านจะสูญเสียแรกเลยก็จะเป็นสูญเสียโอกาสนะ ก็หมายความว่าแทนจะได้ของดีไปไว้ในครอบครองแต่ก็ ทิ้งของดีไปซะอย่างนั้นแหละนะครับนะอันนี้ก็ฝากไว้นะครับฝากไว้สำหรับ คำปรึกษานะ เป็นเรื่องที่ฟังดูแล้วเหมือนจะดีอย่างที่ผมได้บอกนะครับต้องระวังเช่นเดียวกันนะไปปรึกษาคนไม่รู้จริงขึ้นมาก็จะทำให้ท่านนั้น สูญเสียโอกาสนะครับนะทั้งหมดเลยนะที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็จะสูญเสียในเรื่องของความรู้สึกนะและก็จะสูญเสียในเรื่องของเงินและเวลานะ อันนี้ฝากทุกท่านเอาไว้นะครับนะ เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็คือ15กับ25วินาทีก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับก็สำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะ ไม่ว่าจะเป็นท่านใหม่หรือว่าจะเป็นท่านเก่านะครับนะที่เข้ามาติดตามรับชมหากท่านชมแล้ว เมื่อท่านดูว่าในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับดูแล้วมันเกิดประโยชน์มันเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะ แล้วก็ถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับอย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะ หรือว่าที่ยิ่งกว่านั้นนะครับก็ให้เข้ามานะครับนะท่านใหม่ๆที่เข้ามาติดตามว่ากันง่ายนะ เมื่อท่านเห็นนะครับตรงไหนนะครับนะผิดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนะ ท่านก็อย่าไปเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับนะก็หมายความว่าติดตรงไหนให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ ก็ให้กดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 นะครับในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ